ดีป้าเดินหน้ายกระดับทักษะ coding เยาวชนไทยต่อเนื่องผ่านโครงการ Coding Thailand สองพันยี่สิบห้า AI Driven Future ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล หรือดีป้า เป็นประธานเปิดโครงการ Coding Thailand สองพันยี่สิบห้า AI Driven Future โดยมีเครือข่ายพันธมิตรทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา คณะครู นักเรียน บุคลากรทางการศึกษา ร่วมในพิธีโดยพร้อมเพรียง กระทรวงดีอีโดยดีป้าสานต่อภารกิจ สร้างระบบนิเวศที่พร้อมรับรองการพัฒนาทักษะด้าน coding พร้อมขยายผลสู่เทคโนโลยี เอ ไอ ผ่านโครงการสำคัญ Coding Thailand สองพันยี่สิบห้า AI Driven Future มุ่งส่งเสริมความรู้ทักษะและศักยภาพนักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษาของไทย ผ่านออนไลน์แพลตฟอร์ม Coding and เอ ไอ Acceleration และ Coding and เอ ไอ Competition หวังช่วยบรรเทาปัญหาการขาดแคลนกำลังคนดิจิทัลผ่านการปลูกฝังทักษะดิจิทัลใหม่แก่เด็กและเยาวชน ที่จะก้าวไปสู่การเป็นบุคลากรดิจิทัลของประเทศ
ป้าเองหรือสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับขับเคลื่อนเรื่องของคำว่า coding เนี่ยเราน่าจะเป็นหน่วยงานแรก ๆ เลยในประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับเราพยายามส่งเสริมทั้งการที่จะ localize คำว่า coding เนี่ยจากต่างประเทศเข้ามาให้คนไทยได้สัมผัสได้เรียน จนกระทั่งวันนี้เนี่ยมันถูกแปลสภาพเข้าไปอยู่ในห้องเรียนของระบบการศึกษาปกติเรียบร้อยแล้วนะครับการเปลี่ยนแปลงที่ผ่านมาเราเห็นว่าโรงเรียนแต่โรงเรียนเนี่ยยังไม่มีอุปกรณ์ ยังไม่มีทักษะหรือการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีมันเร็วมาก ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงบนโลกของออนไลน์ต่างๆนะครับการสอนเทคโนโลยีใหม่ๆจนปัจจุบันเนี่ยเราตามแทบจะไม่ทัน coding เป็นภาษาหรือเป็นเรื่องราวที่เด็กๆเนี่ยต้องมีทักษะความรู้พื้นฐานเหล่านี้ใหม่ๆ ปีนี้เราลองเปลี่ยนใหม่นะครับระบบของเศรษฐกิจไทย ระบบการศึกษาไทยมันค่อนข้างจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่กำลังเจอ disrupt อีกตัวหนึ่งก็เรียกว่า เอ ไอ ด้วย coding ครั้งนี้จะให้คุณครูกับเด็กๆเนี่ยได้เรียนทักษะใหม่ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการ coding กับ เอ ไอ coding กับอุปกรณ์ที่เป็นอุปกรณ์ Internet of Things coding ที่จะเชื่อมโยงให้ตัวเองนั้นอยู่ภายใต้โครงสร้างพื้นฐานที่เรียกว่า ไฟว์ จี และเข้าไปทำงานในโลกอนาคตที่เรียกว่า robotic ต่างๆ robotic ก็จะ co เข้ามาหาการทำงานกับมนุษย์นั่นเองนะครับ แต่มิติครั้งนี้ในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคำว่าเขียน coding เนี่ยเราเปลี่ยนจากการที่ดีป้าลงไปทำงาน ให้คุณครูกับเด็กจับมือกันมาเขียนแผนแล้วเราช่วย accelerate หรือช่วยฟูมฟักของการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของโรงเรียนต่างๆนั่นเองที่เรามีเป้าหมายในอนาคตถึง สองร้อย โรงเรียน at the end นะครับ
ในเรื่องของทักษะด้าน coding หรือว่า เอ ไอ เทคโนโลยีที่ช่วยปั้นเด็กไทยให้เก่งขึ้น แล้วก็ ไปแข่งขันระดับประเทศได้ยังไงบ้าง
เเรามองภาพการแข่งขันเนี่ยเป็นการสร้าง inspiration เป็นการสร้างการรับรู้ในแวดวงของเด็กแต่ละ generation นะครับแต่ในสิ่งสำคัญเนี่ยเราอยากให้คุณครูกับเด็กเนี่ยเกิดการทำงานเชิง competition ว่าเฮ้ยเราจะเรียนอะไร เราต้องการอะไร เราต้องการที่จะรู้เรื่องอะไร สิ่งเหล่านี้จะทำให้สิ่งที่เป็นรัฐของผมเนี่ยทราบทราบเสร็จแล้วเราจะไป fulfill ในสิ่งที่โรงเรียนต่างๆ หรือเด็กๆนี้ต้องการนะครับถ้าสมมุติการแข่งขันเนี่ยเราเห็นว่าโรงเรียนนี้ขาดทักษะทางด้านของ coding skill ต่างๆ หรือหลักสูตรต่างๆ เราพยายามจะหา partner ต่างๆเนี่ยพัฒนา curriculum เพื่อให้เกิดการสอนออนไลน์ขึ้นในอนาคต แต่ถ้าเราพบว่าการแข่งขันเนี่ยคุณครูหรือเด็กเนี่ยต้องการโครงสร้างพื้นฐาน หรืออุปกรณ์เราจะเอาสิ่งเหล่านี้ลงไปเติมเต็มในโลกอนาคต ไม่ใช่ปีนี้ แต่เราจะรู้ว่าการแข่งขันครั้งนี้มีประโยชน์สำหรับปีถัดไป และก็สำหรับรุ่นน้องของแต่ละโรงเรียนด้วยนะครับ
แล้วมีเป้าหมายอ่าของกลุ่มที่ผู้เข้าร่วมยังไงบ้างอะค่ะรวมถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะคะมีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับความจริงแล้วเป้าหมายเราเปิดไว้ในโรงเรียนที่เป็นระดับของทั้งประถมก็ได้นะครับ มัธยมก็ได้นะครับ อาชีวะก็ได้ เราให้ทั้งประถมมัธยมและอาชีวะเนี่ยเข้ามามีโอกาสในการที่จะมาเรียนรู้ที่เรียกว่า Accelerate Accelerate ก็จะมีโปรแกรมของการสอนหลักสูตรกับ partner ต่างๆ ที่เป็นตัว Global Tech นะครับ เราเติมเทคโนโลยีลงไปให้ เมื่อ Accelerate แล้วทิ้งท้ายเราอยากให้น้องกลุ่มต่างๆ ที่เป็นประถมมัธยมและอาชีวะเนี่ยสามารถรวมตัวกันแล้วก็มา pitching pitching เพื่อให้ตัวเองนั้นเกิดการพัฒนาที่ดีขึ้น ในการรับเทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆ ในการพัฒนา Coding School นั่นเองนะครับ สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นในอนาคตตั้งแต่ แปดร้อย ทีมใน แปด พื้นที่นะครับแปดร้อย กลุ่มใน แปด พื้นที่นะครับคัดเลือกมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึง สองร้อย ทีม แล้วก็มีผู้ที่ชิงชัยแล้วก็ชิงชนะเลิศระดับประเทศนั่นเองนะครับ
ค่ะ อย่างหลักสูตรใหม่แล้วก็สำหรับเด็กและครูมีอะไรที่ท้าทายบ้างคะแล้วก็ทางดีป้ามีส่วนเข้าไปช่วยเหลือแล้วก็ส่งเสริมยังไงบ้าง
เดี๋ยวผมให้ทางผู้อำนวยการกำลังคนนะพูดถึงหลักสูตรใหม่ เรามีการพัฒนากับ
ครับ
partner อะไรบ้างนะครับ
ได้ครับ ก็ partner ครับ เรา ดีป้าเนี่ยเราทำงานร่วมกับทั้งภาครัฐเอกชนนะครับสถาบันการศึกษา โดยเฉพาะ Global Tech จากต่างประเทศนะครับ ในครั้งนี้เองเราก็มีไม่ว่าจะเป็น Intel นะครับหรือจากจากประเทศจีนนะครับ Nextbox ก็เข้ามาร่วมกับเรา ในการที่จะทำหลักสูตรนะครับ เติมเรื่องของ เอ ไอ ที่สำคัญเราร่วมกับ Thailand Open ก็จะมีอย่างจุฬาสามพระจอม แล้วก็ทางมเกษตรศาสตร์ ซึ่งจะมาติวเข้มกับน้องๆนะครับ ผ่านหุ่นยนต์ในหลายตัวนะครับ อย่างเช่นตัวหุ่นยนต์ Rescue เองนะครับที่ช่วยทาง ตึกสำนักงบเองนะครับที่ลงไปลงทำพื้นที่ในการสำรวจ หรือว่าหุ่นยนต์ที่จะใช้ในเชิงอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็รวมไปถึงหุ่นยนต์ที่จะใช้ใน Home Use ในบ้านด้วยนะครับ ก็เป็นการต่อยอดทักษะน้องๆทั้งส่วนของ Coding เอง แล้วก็ เอ ไอ ด้วย แต่ที่สำคัญที่ต่อยอดในครั้งนี้อย่างที่ท่านผอนัดเรียนก็คือว่า สำหรับคุณครูเองเนี่ยนะครับเราจะมองในเรื่องการบริหารจัดการยังไงกับรางวัลที่ ผู้ที่เข้าชนะเลิศนะครับมีสิทธิ์ที่จะไปชิงเรื่องของ proposal ในการที่จะสนับสนุนโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียนด้วยเนี่ยเขาจะบริหารจัดการศูนย์ยังไงให้มีความยั่งยืนจะเอาหลักสูตรตรงไหนไปได้ สามารถที่จะมาช้อปปิ้งแล้วก็มาเรียนรู้ในแพลตฟอร์มของ ดีป้า Coding Thailand ได้ครับ
ความจริงในอดีตนะครับผมเชื่อว่าการทำงานครั้งนี้เนี่ยเราเปลี่ยนวิธีคิดของรัฐการการทำงานกับโรงเรียนและก็เยาวชนแบบใหม่นะครับ การแข่งขันเนี่ยเป็นคำพูดนะครับ แต่จริงๆเราพยายามจะทำให้คุณครูกับน้องๆ ลูกหลานของเราในอนาคตเนี่ยมีส่วนร่วมกับการพัฒนาระบบการศึกษา เราอยากให้คุณครูกับเด็กๆเนี่ยเวลาเข้ามาศึกษาเรื่องเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เมื่อกี้เราพูดได้ฟัง เอ ไอ ไอ โอ ที หรือแม้แต่ตัว cutting edge ของเทคโนโลยีต่างๆ สามารถที่จะ participate หรือสร้างว่าตัวเองอยากไปทางไหน โรงเรียนตัวเองอยากได้อะไร เพราะฉะนั้นไอเดียของการแข่งขันเนี่ยผู้ที่ชนะไม่ได้ชนะอย่างเดียวนะครับ แต่จะเป็นการสร้าง inspiration ในระบบของการเปลี่ยนแปลงประเทศไทย แล้วก็เปลี่ยนแปลงระบบการศึกษาในอนาคตด้วย เราเชื่อว่า เก้าสิบเอ็ด โรงเรียนเป้าหมายที่จะได้รางวัลในอนาคตเนี่ยจะเกิดการพัฒนาต่อยอดทั้งโรงเรียน ทั้งเด็ก ทั้งครู ระบบการศึกษา และก็โครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นสำหรับการศึกษาของเรียกว่า coding ด้วย
อยากให้ฝากหน่อยค่ะเอ่อผู้ปกครองหรือว่าพ่อแม่หรือว่าคุณครูอะค่ะ จะช่วยผลักดันเด็กๆในเรื่องนี้อย่างไรได้บ้าง
อยากเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่หลาย ๆ ครั้งเราไม่รู้ว่า coding คืออะไร ก็เหมือนในอดีตที่เราไม่รู้ว่า เอ ไอ คืออะไรนะครับหลาย ๆ คนที่อยู่ในระดับฐานรากก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะ ไอ โอ ที หรือแอปพลิเคชันขนส่งอาหารคืออะไร ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงเร็วมากในแต่ละช่วงเวลาของการพัฒนาระบบเศรษฐกิจแล้วก็สังคม แล้วก็ชีวิตของเราครับคำนี้ coding ไม่ยากที่คิด ลองเข้าไปสัมผัสดูที่ dipa dot or dot th coding Thailand เราจะรู้ว่า coding นั้นเป็นประโยชน์ ไม่ใช่ประโยชน์แค่เฉพาะเด็กๆนะครับ แต่บางหลักสูตรบางวิธีการเนี่ยไอ้บางวิชาเนี่ยสามารถช่วยทั้งแรงงาน ช่วยทั้งผู้สูงอายุได้เรียนรู้และมีโอกาสใหม่ในชีวิต หรือการดำเนินชีวิตในอนาคตด้วยนะครับ